กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซทุกท่านนะครับ FC ที่ติดตามการทำตวาก น้ำตาลจากนะครับ นี่จากต้นจากนะครับทำน้ำตาลน้ำส้ม ตะวาก นะครับ นี่ครับหลังจากน้ำท่วมไป2รอบ ไม่ได้ตัดนะครับงวงนี้โดนแช่ไป2รอบเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เอาจนลูกแก่จน กินได้แล้วนะครับ ก็ปอกแล้วก็นวดเหยียบนะครับ ขออนุญาตใช้ เท้านะครับ นี่ครับ เหยียบนวด เป็นเวลา 3-4 เดือนนะครับ จากลูกเล็กๆจนกินได้นะครับ มาวันนี้ก็พร้อมที่จะ ตัด ลูกออกนะครับ เพื่อ ทำน้ำตาลนะครับนี่ครับ มีดคมๆนะครับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนี่นะครับ พอตัดปุ๊บ จะมี น้ำเยิ้มๆไหลออกมานะครับ นี่ครับกูรูด้าน น้ำตาลจากบอกว่า ให้ หยิบเอาขี้โคลนนะครับขี้โคลนแถวๆนี้แหละ มาปิดเอาไว้ ให้มันอั้นนะครับ ให้มันออกแบบยากลำบาก โอ้ยน้ำอยากจะหยดอยากจะออกมากนะครับนี่ครับ ไว้1คืน พรุ่งนี้ก็มาเริ่มปาดเรื่อยๆครับปาดไล่เรื่อยๆจนกว่ามันจะออกนะครับ นี่ครับอีกงวงนะครับตัดให้ขาดเลยชับ ชับ ชับโอ้โห นี่ครับ ออกไหมครับนี่ครับ มันจะซึมนิดๆนะครับไม่รู้จะได้ผลไหมเพราะว่า ท่วม2รอบนานมาก นี่ครับ ปิดไว้เลยนะครับ แล้วก็ปาดไปเรื่อยๆ 4-5 วันนะครับ ค่อยมาดูกันว่าจะออกไม่ออกนะครับ นี่ครับเริ่มซึมออกแล้วนะครับ นี่ครับเริ่มเปียกแล้วครับ นี่ครับ ให้มันอันไว้ อยากจะออก แต่มีดินเหนียวติดอยู่นะครับ นี่ครับนี่ก็เริ่มออกแล้วนะครับนี่ครับเริ่มเปียกแล้วนะครับ ครับลูกจากก็ สามารถ นำมากินได้นะครับไม่รู้ว่าแก่เกินไปหรือเปล่าครับ นี่ครับการกระเทาะลูกจากนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ลองผ่าดูนะครับ จะแก่หรืออ่อนโอ้โห นี่ครับยังอ่อนนะครับ เสียดายจังเลยนะครับ นึกว่าผ่านฝน น้ำท่วมมา2รอบ มันจะ แก่ที่ไหนได้ยังอ่อนนะครับ ถ้าให้ดีต้องรอให้เป็นเนื้อครับอ๋อไม่ได้อ่อนนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อแล้วนะครับเป็นวุ้น น่ากินมากนะครับ ล้างมือแป๊บนี่ครับ ชีวิตชาวสวนนี่ครับน้ำเยิ้มๆนะครับ โอ้โห เนื้อเน้นๆ หวานหอมนะครับลูกจาก ครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับน้องกบคนเดิมกับสาระแบบไม่มีสาระของน้องกบ การทำ น้ำตาลจากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ครับสวัสดีครับ